วันนี้
พบกับเลาะเบิงบ้านเย่ เย่ เย่เย่ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ คือบ้านเดี่ยวสร้างใหม่นะคะ50ตารางวามันใหญ่มากนะคะทำเลเดียวกับบุราสิริแล้วก็สปริงเพชรค่ะ ซึ่งใกล้บึงหนองโคตรมากๆเลยค่ะ เดินทางสะดวกมากเลยหลังใหญ่ไซส์เบ้อเร่อขนาดนี้ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะไป
ฟังทันไหมคะ ฟังไม่ทันก็ฟังใหม่ค่ะ บ้านไซส์ใหญ่นะคะ 50 ตารางวา 100 ตารางเมตรนะคะ พื้นที่จัดเต็มเลยค่ะ 3 นอน 2 น้ำนะคะ ข้างบ้านสามารถออกตรงครัวตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็รอบบ้านเนี่ยค่ะจะมีก๊อกให้นะคะ แล้วก็มีระบบกำจัดปลวกให้ด้วยค่ะ โอเค ทีนี้ขออนุญาตกอเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดินรอบบ้านจนเหนื่อยเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าบ้านก็มีก๊อกน้ำให้นะคะ อันนี้คือห้องนอนด้านหน้านะคะ โอเค ครบแล้ว วนจนมาถึงหน้าบ้านนะคะโรงจอดรถทีนี้เราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ let's go เข้ามาข้างในนะคะ ห้องโถงขนาดใหญ่นะคะ ไซส์เบ้อเร่อเลยค่ะ ไซส์ใหญ่มากนะคะ มีหน้าต่างด้านข้างนะคะ เปิดให้ลม flow เข้ามานะคะ และก็มีหน้าต่างบานกระทุ้งไซส์ใหญ่ด้วยนะคะ ตรงนี้คือเป็นโซนของรับแขกเลยนะคะ มีฝ้า drop นะคะ สวยงาม ทีนี้เราเข้าไปดูห้องนอนด้านหน้ากันค่ะ ห้องนอนหน้าด้านก็คือห้องเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านนะคะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ นี่หน้าต่างเนี่ยมีทั้งกระทุ้งแล้วก็ทั้งบานสไลด์ค่ะ แสงรับแดดได้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็ไปดูห้องน้ำส่วนตัวของเจ้าของบ้านนะคะ อันนี้ห้องน้ำก็ไซส์ใหญ่นะคะ แยกโซนเปียกแห้งนะคะ แล้วก็จะมีชักโครกสุขภัณฑ์อะไรให้สวยงามค่ะ test นิดนึงนะคะว่าน้ำไหลไหมนะคะ ทีนี้เราไปดูกันต่อนะคะ ที่ห้องน้ำตรงกลางนะคะ ห้องน้ำตรงกลางก็ไซส์เท่าห้องเมื่อกี้เลยค่ะ แยกโซนเปียกแห้งเหมือนกัน ต่อ shower ไว้อาบน้ำไว้เรียบร้อยเหมือนกันค่ะ มีช่องวางสบู่ให้เรียบร้อยค่ะ โอเค ถ้างั้นเราไปกันต่อเลยค่ะ ไปห้องนอนที่2นะคะ ห้องนอนที่2เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นไซส์กำลังดีนะคะลงเตียง6ฟุต 5 ฟุตได้สบายนะคะ
เอ๊ะเดี๋ยวกัน
เด็กคนนี้ไปกินอะไรมาดีเชียว
โอ๊ยคุณแม่จะเป็นลมนะคะ
บ้านปูกระเบื้องแกรนิโตอย่างดีนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะคะ เมื่อกี้เราพาเดินแล้ว แล้วก็ตรงนี้สามารถจัดเป็นห้องทำงานได้นะคะ เป็นที่นั่งทานข้าวได้หรือว่าห้องรับแขกได้ค่ะ ทีนี้เราไปดูห้องนอนสุดท้ายนะคะ ห้องนอนที่3ค่ะ หายใจแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ห้องนอนสุดท้ายนะคะ จะเป็นห้องที่มีหน้าต่าง2ฝั่งค่ะ แล้วก็วิวด้านหลังเนี่ยนะคะ สวยงามนะคะ รับแสงแดดตอนด้านช่วงบ่ายนะ ทีนี้สุดท้ายนะคะ เราไปดูที่ห้องครัวกันค่ะ นี่คือภาพห้องครัวค่ะ วิดีโอไม่ได้ถ่ายขอโทษด้วยนะคะ ครัวจะออกมาด้านข้างตรงนี้ได้นะคะ โดยภาพโดยรวมก็จะมีหน้าบ้านนะคะ ลงจอดรถจอดได้2คันนะคะ แล้วก็บรรยากาศบ้านค่ะ
ติดใจถนนใช่ไหมคะ ถนนขอไปแล้วเดี๋ยวมาดื้อรอแป๊บ
บรรยากาศตอนนี้คือตอน 5 โมงนะคะ บ้านเงียบสงบมากค่ะ เพื่อนบ้านดีนะคะ แล้วกลางคืนไม่เปลี่ยวด้วยค่ะ บอกเลยสว่างจ้าเลยค่ะ แล้วก็เดินทางสะดวกมากๆนะคะ ในเมืองค่ะ เพราะว่าใกล้บึงหนองโคตรใกล้ตลาดคำไฮใกล้ ถนนศรีจันทร์และใกล้ เซ็นทรัลค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ ราคานี้หลุดได้ยังไงนะคะ ปล่อยให้หลุดไม่ได้นะคะ ราคาเพียง
จาก 2.59 นะคะ
2.49
กู้เกินได้ค่ะ
ใครสนใจติดต่อตาน้อยมาได้เลยค่ะดำเนินเอกสารให้จ้า
วันนี้